สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บนะคะ คนสวยคนเดิมนะคะ วันนี้เรามีเสื้อมาให้ดูทั้งหมดนะคะ 12 ตัวนะคะ เราจะเรียงลำดับจากตัวเล็กไปถึงตัวใหญ่นะคะ เริ่มจากตัวที่เล็กสุดไปถึงตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูมาชมกันเลยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้ามา ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งตัวนี้นะคะ รอบอก 42 44 รอบอก 42 44 ความยาวอยู่ที่ 24 นะคะ ผ้าเนื้อผ้าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รอบอก 42 44 ความยาวอยู่ที่ 24 ค่ะ รอบอก 42 44 ยาว 24 นะคะ ใครรับตัวนี้ก็สามารถแคปทักแชทได้เลยนะคะ นี่นะคะ ผ้าจะเป็นผ้าย่นๆอย่างนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นรอบอก 42 44 นะคะ รอบอก 42 44 ความยาวอยู่ที่ 24 ค่ะ รอบอก 42 44 ยาว 24 นะคะ ตำหนิมีเปื้อนตรงนี้นิดนึงค่ะ ตรงนี้มีเปื้อนตรงนี้นิดนึงนะคะ ลองเอาไปแช่สบู่แล้วก็ซักนะคะ ลองดูอีกทีนะคะ น่าจะออกอยู่เนาะ ตัวนี้รอบอก 42 44 นะคะ 42 44 ยาว 24 นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนาดูให้แป๊บหนึ่งนะ ผ้าเป็นผ้าอะไร มีซับในด้วยนะคะ ตัวนี้มีซับในด้วย ตัวนี้งานนี้ไม่ได้บอก ตัวนี้ไม่ได้บอกไว้ว่าเป็นผ้าอะไรนะคะ รอบอก 42 44 ยาว 24 ค่ะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมานะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นไซส์ XL นะคะ ตัวนี้ลายดอกไซส์ XL ค่ะ รอบอกจะอยู่ที่ 42 44 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 27 นะคะ รอบอก 42 44 ยาว 27 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ เป็นผ้าโพลีนะคะ ตรงนี้จะมีตำหนินิดนึงนะคะ ก็คือกระดุมเม็ดสุดท้ายค่ะ กระดุมเม็ดสุดท้ายตรงนี้มันแตกนะคะ ถ้าใครรับตัวนี้เดี๋ยวนาจะซ่อมกระดุมเม็ดนี้ให้ แล้วก็จัดส่งให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มีกระเป๋าสองข้างนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ กระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริง ตรงกระดุมจะเป็นซ่อนกระดุมนะคะ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างในเนี้ย จะเป็นแบบซ่อนกระดุมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีปัญหากับการใช้งานนะคะ ส่วนที่มันขาดตรงนี้ ถ้าใครรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนาจะซ่อมกระดุมเม็ดนี้ให้นะคะ ก่อนจะส่งให้คุณลูกค้า เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ซ่อนกระดุมเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ตัวนี้สดใสมากเลยนะคะ รอบอก 42 44 ความยาวอยู่ที่ 27 ค่ะ เป็นผ้าโพลีนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นลายเสือนะคะ ลายเสือไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL ค่ะ รอบอกอยู่ที่ 4446 นะคะ รอบอก 44 46 รอบอก 4446 ความยาวอยู่ที่ 26 นะคะ ผ้าเป็นผ้าเลยอนนะคะ ตัวนี้ผ้าเป็นผ้าเลยอนนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ รอบอก 4446 นะคะ 4446 ความยาวอยู่ที่ 26 นะคะ 4446 ยาว 26 รับลายเสือตัวนี้แคปทักแชทได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นแขนกุดนะคะ แขนกุดรอบอก 4446 ความยาว 27 ค่ะ แขนกุดตัวนี้รอบอก 4446 ยาว 27 นะคะ 4446 ยาว 27 สวยมากเลยนะคะผ้า นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใครรับสีเทาตัวนี้แคปทักแชทได้นะคะ รอบอก 4446 ยาว 27 ค่ะ รอบอก 4446 ยาว 27 นะคะ ตัวต่อไปเป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมรอบอก 46 48 ใส่ได้นะคะ 46 48 ใส่ได้ค่ะ เสื้อคลุมนะคะ 46 48 ใส่ได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ลายจะเป็นลายประมาณลายวินเทจนะคะทุกคน 46 48 ใส่ได้นะคะ เป็นไซส์ XL นะคะตัวนี้ ถ้าใครรับแคปทักแชทได้เลยค่ะ ตัวนี้ถ้าใครรับแคปทักแชทได้เลย ตัวต่อไปเป็นเชิ้ตนะคะ ตัวนี้รอบอก 46 48 ค่ะ รอบอก 46 48 นะคะ รอบอก 46 48 ความยาวอยู่ที่ 30 รอบอก 46 48 ยาว 30 นะคะ แขนตรงนี้นะคะสามารถปรับได้นะคะ แขนตรงนี้สามารถปรับได้นะคะ รอบอก 46 48 ยาว 30 นะคะ 46 48 ยาว 30 เป็นผ้าตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทได้เลยนะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทได้เลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นเสื้อยืดแขนยาวนะคะ เป็นผ้าเลยอนผสมโพลีนะคะ ตัวนี้รอบอก 50 52 ค่ะ รอบอกอยู่ที่ 50 52 ความยาวอยู่ที่ 26 นะคะ รอบอก 50 52 ยาว 26 ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ใครชอบตัวนี้ก็แคปทักมาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ รอบอก 50 52 ผ้าคอตตอนรอบอก 50 52 ความยาวอยู่ที่ 27 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 27 นะคะ นี่นะคะ ป้ายจะเป็นแบบนี้นะคะ 50 50 52 ใส่ได้นะคะ ยาว 27 50 52 ใส่ได้ยาว 27 นะคะ เป็นผ้าคอตตอน ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นลายปักนะคะ ปักจริงๆ ปักในเนื้อผ้านะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับตัวนี้ก็แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป รอบอก 52 54 ค่ะ เป็นผ้าคอตตอนความยาวอยู่ที่ 28 รอบอก 52 54 ยาว 28 รอบอก 52 54 ยาว 28 ค่ะ เป็นปักในเนื้อผ้าแบบนี้นะคะ เป็นลายปักในเนื้อผ้า เป็นลายดอกไม้นะคะ สีตรงนี้จะออกเป็นสีฟ้านะคะ ทุกคนเป็นสีฟ้านะคะ สวยมากเลยนะตัวนี้นะ รอบอก 52 54 ยาว 28 ค่ะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นไซส์ 3XL ค่ะ ขอไซส์ 3XL นะคะ วัดคร่าวๆรอบอกจะอยู่ที่ 54 56 ค่ะ ตัวนี้รอบอก 54 56 ค่ะ รอบอก 54 56 ความยาวอยู่ที่ 27 นะคะ 54 56 ยาว 27 ใครรับตัวนี้ก็แคปทักแชทได้เลยนะคะ ขอดูนิดนึง แขนก็ยืดๆอยู่นะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายตรงนี้สวยมากเป็นผ้ายืดๆเด้งๆอย่างนี้นะคะ เสื้อยืดเด้งๆอย่างนี้นะคะ สีขาวเดี๋ยวขออนุญาตวัดไซส์ให้นิดนึง ขออนุญาตวัดไซส์ให้นิดนึงนะคะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL นะคะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL ตรงนี้ได้ 44 46 นะคะ รอบอก 44 46 แล้วก็ยืดได้อีกนะคะ รอบอก 44 46 ยืดได้อีก ความยาวอยู่ที่ 35 นะคะ 44 46 ยาว 35 มีกระเป๋าข้างๆนะคะ ใส่เป็นเดรสได้นะคะ ตรงนี้นะคะ 44 46 ใส่ได้นะคะ ค่ะ ใครรับตัวนี้นะคะ แคปทักแชทได้เลยนะ ใครรับตัวนี้พิมพ์สีขาวเนาะ แคปทักแชทได้นะคะ ค่ะ รายการทั้งหมดที่ลงให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็จะอยู่ที่รายการละ 50 บาทนะคะ ค่าส่งเราจะคิดอยู่ที่ 40 บาทนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการเก็บปลายทางนะคะ เดี๋ยวขอทราบที่อยู่เพื่อการคำนวณค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ สำหรับท่านใดที่ชอบตัวไหนนะคะ สามารถแคปแล้วก็ทักแชทมาหามะนาวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ มีอะไรอีกหน้าที่นาจะบอก เดี๋ยวจะมีสินค้าให้ลงเรื่อยๆนะคะ ร้านมะนาวแซ่บของเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่เสื้อสาวอวบ เสื้อคนตัวเล็กสีขาวอะไรอย่างนี้มีเยอะนะคะ เดี๋ยวจะพยายามคัดสรรมาให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมะนาวแซ่บด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ